สิบสมุนไพรแช่เท้า ถึงเท้าจะเป็นอวัยวะที่เล็กที่สุดและอยู่ล่างสุด แต่มีกระดูกมากถึง ยี่สิบแปด ชิ้น ไม่ต้องไปถึงร้านสปา เพียงแค่เปิดตู้เย็นก็พบกับสิบสมุนไพรแช่เท้า น้ำร้อนหนึ่งส่วน เกลือช่วยฆ่าเชื้อโรค การบูรช่วยผ่อนคลายหายเศร้า ตะไคร้ช่วยดับกลิ่น ไพรช่วยผ่อนคลาย ผิวมะกรูดเป็นน้ำมันหอมระเหยชั้นยอด ใบส้มป่อยช่วยแก้คัน ใบย่านางช่วยทำให้ผ่อนคลาย ขมิ้นช่วยรักษาการอักเสบ ใบมะขามช่วยทำให้หายคัน กลิ่นเปปเปอร์มินต์ทำให้สดชื่นสบายคลายอารมณ์ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เทน้ำหนึ่งต่อหนึ่งส่วนในการแช่เท้าสิบสมุนไพร รู้ข้อดีของการแช่เท้าสมุนไพรสิบอย่างแล้ว เรามาแช่เท้าสมุนไพรกันเถอะ เย่